สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่ยายน้องจะเตรียมนะคะ ก็คือตรงนี้แหละค่ะ ก็คือมีปุ๋ยบักพร้าวนะคะ มีปุ๋ยมะพร้าวค่ะ ที่ยายน้องทุบไว้นิ่มนิ่มค่ะ แล้วก็มีถุงพลาสติกนะคะ ค่ะ ที่ยายน้องเตรียมไว้ค่ะ ก็จะมีเชือกฟาง มีเชือกฟางนะคะ ก็มีดินนะคะ ดินค่ะ สำหรับไปโอบอุ้มต้นบัก ไอ้กิ่งบักนาวเฮานะคะ เพื่อนๆ จ้า แล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ที่สุดก็คือนี่เด้อค่ะ นี่ค่ะ คือมีดนะคะ มีดสำหรับการแกะค่ะ การแกะกาบมะนาวเฮานะคะ นี่คือมีด อุปกรณ์ของยายน้องก็เป็นมีดที่ยายน้องต้องใช้ประจำนะคะ ใช้ในการทำตรงนี้ประจำนะคะ มีด นี่ค่ะ ถึงเวลาเก็บเฮาก็เก็บ นี่ค่ะ จ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ จ๋า ก็คือมีด คือยายน้องเตรียม คือมีแค่นี้แหละค่ะ สิ่งที่ยายน้องเตรียมนะคะ เตรียมไว้จ้า นี่ก็คืออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่เฮาเตรียมไว้สำหรับการตอนกิ่งในครั้งนี้นะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ค่ะ เพราะว่ายายน้องจะไปตอนกิ่งมะนาวนะคะ จะพาเพื่อนๆ เฮาไปตอน ค่ะ ตอนไว้ ตอนเพื่อเอาทิ้งไว้นะคะ ตอนทิ้งไว้ ก็อีกประมาณเดือน 2 เดือนนะคะ เฮาก็เอาออกไปชำไปหยังปลูกได้นะคะ ค่ะ ซึ่งก็แต่กี้แต่ก่อนยายน้องก็ต้องการปลูกตั้งแต่เม็ดมันค่ะ โดยบ่คิดว่ามันจะมีหนอนมีหยังไปชอนไชต้นของเขานะคะ บัดนี้หนอนก็ไปชอนไชต้น โอ้ย ย้านต้นเขาตายนะคะ ก็เลยจะเอาพันธุ์เขาไว้ ก็คือการมาตอนนี้นะคะ ตอนกิ่งตรงนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ดินที่ยายน้องเตรียมนะคะ ก็มีดิน มีปอ มีถุง แล้วก็มีปุ๋ยบักพร้าวนะคะ มีมีดนะคะ ค่ะ ที่ยายน้องเตรียมไว้ค่ะ จ้า เดี๋ยวเราไปทำการเลือกกิ่งกันนะคะ เพื่อนจ๋า ค่ะ เอาละเพื่อนๆ จ๋า หาเลือกกิ่งบักนาวเฮาได้แล้วจ้า เฮาจะเอากิ่งใดเฮาก็เลือกได้ละเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ เลือกกิ่งบักนาวนะจ้า กิ่งไหนมันเคี่ยงตัดออก <laughs> เครื่องมันเครื่อง เลือกกิ่ง เฮาก็อย่าเลือกกิ่งที่มันแก่เกินไป ถ้าจั่งซี้มันแก่นะ มันแก่เกินไปนะคะ มันแก่ ที่มันแก่เกินไปก็คือมันจะออกเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้ม ออกมาเข้มจักหน่อย แต่ว่ากิ่งที่เฮาพอที่จะเลือกได้ก็คือเอาให้มันเขียวจักหน่อย น้ำตาลนำก็อย่าให้อ่อนเกินไปนะคะ เอาลักษณะของเพิ่นค่ะ ก็เลือกกิ่งที่ จะเลือกกิ่งที่มันบ่แก่เกินไปแล้วก็บ่อ่อนเกินไปนะคะเพื่อนๆ จ๋า จ้ะ จ้ะ ซึ่งยายน้องก็จะเลือกกิ่งนี้นะคะ เลือกกิ่งนี้ หนามเขา จ้ะ ควัน ควัน จ้ะ ยายน้องจะกะระยะ เอาให้มันเหนือตรงเป็นที่เฮา ที่ว่ามันเป็นตาของกิ่งเด้อค่ะเด้อ เอาเหนือตานะคะ เหนือตาของกิ่ง เพื่อเฮาต้องการอยากให้เพิ่นออกรากจั่งใดล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า จ้ะ เฮาก็หั่น หั่นนะคะ หั่นรอบๆ หั่นรอบๆ เดี๋ยวเฮากะระยะห่างก็สิประมาณจักนิ้วหนึ่งเลยค่ะ นิ้วหนึ่ง ระยะห่างของเพิ่นนะคะ ประมาณจักนิ้วหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จ๋า แล้วก็อย่าลืมเวลาเฮาหั่น เฮาให้เฮาหั่นใต้ตรงที่มันเป็นตา เป็นตาของกิ่งบักนาวนะคะ ตาก็คือตรงที่เขาเป็นกิ่งเป็นไอ้จะเป็นนี่ออกมานะคะเพื่อนๆ จ๋า หั่นรอบๆ นะคะ หลังจากนั้นเราก็กรีดนะคะ กรีด กรีด เพื่อแกะ แกะเปลือกของเขาค่ะ แกะเปลือกของมะนาวออกนะคะ โอ้ยมือยายน้องบ่แข็งนะกรีดบ่รอดกรีดบ่ถึง กรีดต่อ กรีดความลึกเขาบ่ถึงนะคะ จ้ะ เนี่ยที่เพิ่นจะ อุ้ยน้ำบักนาวโดนมือ <laughs> เอาน้ำออกเบิดค่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่สันมีดของเราเนี่ยขูด ใส่ตรงคมตรงที่เขาบ่คมหลายขูดเยื่อของเขาออกแล้วค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าขูดเยื่อของเขา ขูดเยื่อออกนะคะ เพราะว่าอย่าให้เขาได้ ติดต่อเชื่อมกันได้ เวลาเขาส่งอาหารนะคะ อย่าให้เขาได้มาสร้างเยื่อตรงนี้ค่ะก็ให้เขาได้มีรากตรงนี้สำหรับการหล่อเลี้ยงชีวิตของเขาจ้ะ หลังจากเขาขูดออกแล้วโอ้ยได้รับแผล <laughs> แผลจนได้นะคะ เขาก็ใส่ดินนะคะใส่ดินสำหรับการปลูก ดินที่ยายน้องใส่เป็นดินปลูกนะคะที่ยายน้องเฮ็ดไว้ โดยการเอาไอ้เศษใบไม้ เอาเศษใบไม้แล้วก็เศษต่างๆที่เฮ็ดไว้ทั้งเฟืองเศษเฟืองเศษหยังค่ะมันกลายเป็นดิน <laughs> กลายเป็นดินค่ะ แล้วยายน้องก็เอามาผสมดินนิดนึงนะคะ ค่ะ เอามา เฮาก็มาโอบ เอามาโอบ มาหุ้ม หุ้มต้น หุ้มตรงที่เป็นแผลที่เฮาทำให้เพิ่นเป็นแผลนะคะ หุ้มไว้ค่ะ หุ้มไว้จั่งซี้นะคะเพื่อนๆ จ๋า หุ้มไว้ อุ้ย โอ้โห หนามมะนาวนี่ก็ หนามเขานี่ก็จะแม่น สร้างแต่ความบาดเจ็บให้ <laughs> จ้ะ เฮาก็เอามาหุ้ม หุ้ม หุ้มห่อจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวทำความสะอาดหนามเขาก่อน บ่ไหว บ่ไหว เดี๋ยวชนมือ ชนมืออยู่เรื่อยๆ เจ็บ เป็นแผลค่ะ เป็นแผล ก็ได้เลือดซิบออก ทำความสะอาดเขาจักหน่อยก่อน มันใกล้มือ หนามเขานะคะ จ้ะ หลังจากนั้นแล้วค่ะ ยายน้องก็จะใส่กาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าว เพื่อจะมาห่อหุ้ม กาบมะพร้าวห่อหุ้มนะคะ เตรียมเชือก เตรียมเชือก <laughs> กาบมะพร้าว <laughs> เบื้องต้นมัดไว้ก่อนนะคะ มัดไว้ก่อน เบื้องต้นมัดกาบมะพร้าวไว้ก่อน เพื่อกันไว้เขาร่วงค่ะ กันไว้เขาร่วงค่ะ หลังจากนั้นยายน้องก็จะใส่ถุงพลาสติกนะคะ ที่แผ่แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ยายน้องก็จะเอามาห่อนะคะ เอามาห่อ เอามาห่อนะคะ เอามาห่อ ห่อหุ้มก็ใส่ปอฟางนี่แหละค่ะ มัดให้แน่นนะคะ มัดให้แน่น มัดให้แน่นๆ เลยค่ะ มัดข้างล่าง มัดข้างล่าง แล้วก็มัดข้างบนนะคะ มัดไว้ มัดเขาให้แน่นเลยนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ตรงนี้จ้ะ มัดข้างล่างแล้วก็มัดข้างบนนะคะ มัดข้างบนมัดดีๆมัดแน่นๆเพื่อบ่ให้ น้ำไหลรั่วซึมเข้าไปข้างในได้นะคะ เวลาฝนตกหรือเวลาหยังแต่ว่าช่วงที่ยายน้องเฮ็ดมันจะเบิดฝนแล้วค่ะ เบิดฝนแล้วมันก็จะเข้าช่วงหน้าแล้งแล้วก็บ่มีปัญหาตรงเรื่องฝนนะคะเพื่อนๆจ้า จ้า นี่จ้ะก็มัดให้แน่นๆนะคะ อ้าวเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งกิ่งเย้เย้ เย้เย้เรียบร้อยไปแล้วค่ะหนึ่งกิ่งต่อจากนั้นก็รอเวลาถ้าเขามีรากเขาก็จะออกมาตรงนี้เขาจะมองเห็นนะคะเพราะว่าเขาใส่พลาสติกตัวนี้หุ้มกันแล้วเขาจะมองเห็นรากของเขานะจ้าค่ะเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งแล้วค่ะค่ะกิ่งที่สองที่ยายน้องเลือกไว้ก็คือยายน้องว่าจะเอากิ่งนี้นะคะว่าจะเอากิ่งนี้ จะลองเบิ่งกิ่งนี้เบิ่ง นะคะลองมากิ่งถัดมาค่ะกิ่งถัดมานะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะ นะคะต้องขยับ บ่ จะถนัดไหม แล้วขยับเก้าอี้ไปนิดนึงนะคะ ทำความสะอาดน้ำแล้วก็กิ่งใกล้เคียง อย่าให้ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งมื้อนี้ยายน้องก็ตั้งใจว่าจะตอนกิ่งประมาณ6กิ่งนะคะ6กิ่ง ที่ยายน้องเตรียมไว้นะคะเตรียมอุปกรณ์ไว้กับประมาณ6กิ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> เตรียมไว้ประมาณหกกิ่งค่ะ ซึ่งก็อันนี้ก็จะลองกิ่งที่มันใหญ่ๆเบิ่งจักหน่อย ก็มีกิ่งเดียวนี่แหละค่ะ จะลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ จ้ะ ซึ่งถ้าทำแบบนี้ยายน้องก็ทำประจำนะคะ แต่ว่าถ้าเอาแบบใช้ไอ้ที่เขาสำเร็จมาแล้วค่ะเนาะ ที่เขาไอ้อัด ยายน้องก็เห็นอยู่ค่ะ เคยเห็นอยู่ ที่เขาเอาไอ้ตัวปุ๋ยบักพร้าวที่มันละเอียดนะคะ เห็นเพิ่นอัดเข้าในถุง อัดเข้าในถุงมาขาย เอามาขายค่ะ นั่นยายน้องเคยเห็นอยู่ค่ะ แต่ว่ายายน้องบ่ใช้ค่ะ เพราะว่าเห็นตอนนั้นแม่ดองเพิ่นให้ยายน้องตอนกิ่งไอ้กิ่งลำไยให้นะคะ ตอนกิ่งลำไยให้ เพิ่นไปซื้อมานะคะ ยายน้อง แต่ยายน้องบ่ใช้ เพราะว่ายายน้องบ่ถนัดค่ะ ที่เพิ่นเอามาเพิ่นก็มาแหวะ แหวะถุงแล้วก็เพิ่นก็คาบกึ๊บ เพิ่นก็มัดเลย <laughs> แต่ยายน้องน่ะมักชอบเฮ็ดจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ชอบเฮ็ดแบบนี้ค่ะ สำหรับมีดตัวนี้ก็ยายน้องเอาไว้สำหรับแกะ <laughs> แกะกิ่งโดยเฉพาะแล้วค่ะ เวลาเฮาตอนเฮาหยังค่ะ การตอน การทาบกิ่ง อิหยังก็มีหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ในการแพร่พันธุ์ของพืชของเฮานะคะ หลายๆ อย่าง มีการทาบกิ่ง การติดตา การต่างๆ ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็เคยไปอบรม เคยอันนี้มาอยู่ทุกอย่างอยู่ค่ะ บาดเจ็บอีกแล้ว <laughs> บาดเจ็บอีกแล้ว เนี่ย บ่อยากเฮ็ด ถ้าเป็นพวกบักนาวพวกตัวเองบ่อยากเฮ็ด เพราะว่าเขาเป็นหนาม เขาเป็นหนามนะคะเพื่อนๆ จ้ะ เขาเป็นหนามค่ะ เราระวังเขายาก ว่าเขาเป็นหนาม เฮ็ดให้เราบาดเจ็บได้นะคะ <laughs> ได้อยู่กับต้นไม้จั่งซี้มีความสุขอะ มีความสุขหลาย ได้เฮ็ดอันนั้นแหน่ อันนี้แหน่ค่ะ มีความสุขในการได้ทำได้เฮ็ดนะคะเพื่อนๆ จ้ะ อื้อหือ มันไม่แน่นเนาะ ขอมัดใหม่อีกรอบ เพราะพลาสติกที่เฮาครอบเพิ่นบ่แน่นค่ะ เพิ่นบ่แน่น เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ สองกิ่งแล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย จ้ะกิ่งที่สามที่ยายน้อง เบิ่งไว้ก็ว่าจะเอากิ่งนี้ค่ะกิ่งที่สามสำหรับต้นนี้ซึ่งโอ้โห เพื่อนๆจ๋า ซึ่งยายน้องเสี่ยงมากเลยกับที่มันมีหนอนเจาะ ต้น ซึ่งก็ยายน้องก็บ่รู้ว่า จักสิแก้ไขแบบใดนะคะ เพิ่นมีหนอนเจาะ เป็นด้วงเจาะ ต้นบักนาวนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ยายน้องก็บ่มั่นใจในเรื่องว่ามันเพิ่นก็กิ่งที่เฮาตอนนี้ค่ะยายน้องก็ว่าเลือกคักแล้วค่ะแต่ปานนั้นก็พอเฮาเหลียวไปมองเบิ่งก็ยังไปเห็นอยู่ เพิ่นก็ยังจกยังไชอยู่ค่ะแต่มันก็อาจจะ มีรากก่อนนั้นก็อาจจะบ่ทันได้ตายนะคะสำหรับกิ่งค่ะ นั่นล่ะ เขาก็อาจจะ เป็นด้วงหรือเป็นไอ้นี่แล้ว จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า จ้า ซึ่งกิ่งที่สามที่ยายน้องเลือกก็คือ กิ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นด้วงกินนะคะเพื่อนๆจ้า จ้าสำหรับตอนนี้ก็ยายน้องก็ขอตอนให้เพื่อนๆเฮาเห็นสองกิ่งนะคะเฮ็ดให้เห็นแล้วสองกิ่งนะคะเพื่อนๆจ้านี่สำเร็จไปแล้วนะคะสำเร็จไปแล้วสองกิ่งที่ยายน้องเฮ็ดเนี่ยค่ะ นี่ก็กิ่งหนึ่ง แล้วก็นี่ก็กิ่งหนึ่งเฮ็ดไปแล้วสองกิ่งก็ซึ่งยายน้อง ก็จะทำอีก ไอ้ สี่กิ่งนะคะก็จะทำอีกสี่กิ่งเพราะว่ายายน้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ว่าจะตอนจักหกกิ่งนะคะเบิ่งต้นบักนาวยายน้องดูเป็นหยังยายน้องจะค่อยเตรียมว่าจะเฮ็ดจะทำนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่จ้าเพื่อนๆจ๋า เขา ค่ะมันเป็นด้วงเป็นด้วง เป็นด้วงเป็นหนอนเจาะ เนี่ยค่ะเบิ่งดู ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็บ่รู้ว่า จะเอาอีหยังมาปราบปรามเขาได้นะคะ เพราะว่าย่านต้นเขาตายหนีจากนะคะย่านต้นเขาตายหนีจากอย่างขี้ลายเขาก็จะเอาพันธุ์เขาไว้นะคะเพราะว่ายายน้องปลูกเขาด้วยเม็ดนะคะเอาเม็ดปลูก เอาเม็ดปลูกซึ่งเขาก็เป็นลูก ให้กิน ก็ติดลูกติดหยังให้กินเรื่อยๆล่ะค่ะ ค่ะซึ่งกับปีนี้ก็บ่ดกเท่าที่ควรเพราะว่านั่นแหละค่ะก็เพราะว่ามันขึ้นเกิดจาก ไอ้ตัวด้วงนี่แหละค่ะตัวด้วง มาเจาะเขาเนี่ยค่ะเขาก็เป็นลูกเป็นหยังให้เฮาอยู่ค่ะ สำหรับต้น ต้นพุ้นต้นข้างในพุ้นก็ยายน้องก็ว่าสิไปตอนต้นข้างในพุ้นอีกประมาณจักสามกิ่งนะคะ เนี่ย สำหรับต้นข้างในนั่น ซึ่งก็เป็นพันธุ์ เป็นบักนาวพันธุ์ไอ้แป้นเปลือกบางค่ะเพื่อนๆ จ๋า บักนาวพันธุ์แป้นเปลือกบางนะคะ ค่ะ ลูกเขา เขาจะเปลือกบางแล้วก็มีน้ำ มีน้ำเยอะนะคะ สำหรับบักนาวหมู่นี้ค่ะ ซึ่งก็ที่ยายน้องติดตามเอาพันธุ์เขาไว้นะคะ ก็บ่คิดว่าจะมีอิหยังมาประสิมานี่ของเขาได้ เขาขนาดนี้นะคะ เขาก็ย้านต้นเขาบ่เหลือ ต้นเขาบ่ยัง เพราะมันบ่เป็นตาเหลือ มันบ่เป็นตาเหลือ บ่เป็นตายังแล้วค่ะเพื่อนๆ จ๋า เบิ่งดู เบิ่งเขาเจาะดู ซึ่งก็ยายน้องก็บ่มีความสามารถที่สินี่ได้ จักสิเอาอิหยังมาปราบปรามค่ะเพื่อนๆ จ๋า เคยเห็นบ่เนี่ย เบิ่งดู เขาเจาะ เขาจะแบบใด ผู้ใดฮู้ ผู้ใดเคยเห็นเคยผ่านก็ซอยบอกซอยเว้า ซอยบอกซอยยายน้องแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ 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 เพื่อนๆ จ๋า ซึ่งก็คลิปนี้ยายน้องก็จะสิลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเพื่อนๆ จ้า ขอขอบคุณเพื่อนๆ เด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงนำยายน้องเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าเพื่อนๆ จ้า บักนาวกับมันก็เป็นหน่วยเป็นหยังอยู่ข้างบนเยอะแยะอยู่ค่ะ เยอะแยะ เยอะแยะอยู่ ก็บ่รู้ว่าเขาสินี่จั่งใดค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็ขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า เพื่อนๆ จ้า สวัสดีจ้า